นี่อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวตัดให้นิดนึงนะ จับก็เจ็บเลยใช่ไหมอืม หนองพุ่ง เล็บจิกลงเยอะนะ เป็นไง รู้สึกดีขึ้นไหม ชีวิตดีขึ้น มีความได้อยู่ได้อยู่ หายใจลึกๆค่ะ
เดี๋ยวสักพัก แต่ยังดึงไว้อยู่
มันก็พูดยากเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช่างดึงไว้ตลอด
ดึงค้างไว้
อืมอ่ะ เจ็บหน่อยนะ นิดนึงค่ะ นะนะได้แล้ว เอาไงทิป มันลึก จริงๆพี่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะเคสเราอ่ะนี่มันออกแล้วกันเนี่ย เนี่ยออกแล้ว
เพราะพี่ไม่ได้เป็นเยอะเท่าพี่
เห็นไหม สังเกตไหมว่าเราก็ตัดถูกนะ ตัดตรงๆแต่ทำไมมันเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นจากทรงเล็บนะ นะ โล่งไหม พอ
ไม่มี แล้วโทรทำไมไม่รับ เหรอ
นะ อืม ฝั่งนี้ลึกกว่าฝั่งนั้นนะ จิ้มลงลึกมากกว่า อืม